สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า วันนี้น้องเก้า อุ้ยน้องเก้าเห็นกองดินเลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวน้องเก้าจะเอาแมคโครมาขุดออกใช่ไหมครับ อ่ะ มาตักออกเลย
Okay.
อ่ะ
ใช้ช้อนก่อน
มือแมคโครนี่ตักดินใส่เร็ว ว้าว
ไป
อ่ะ ค่อยๆตัก เราเอาแมคโครตักเลยได้ไหม
ไม่ได้อะ
อ๋อ ไม่ได้ เออ อ่ะ น้องเก้าต้องตักใส่มือแมคโครก่อน
เอ้ยเอ้ยเอ้า
ตักใส่เลย เดี๋ยวเราเอาไปเทกันถ้าเต็มแล้ว เดี๋ยวเราจะทำตรงนี้ให้สะอาดเลยครับเพื่อนๆ ดูซิใกล้เต็มหรือยัง อ่าน้องก้าวกำลังตักใส่นะคะเพื่อนๆ อ่าเร่งมือเลยครับผม แมคโครใกล้จะเต็มแล้ว ได้เยอะหรือยัง
ได้เยอะ
เดี๋ยวเราจะต้องไปเทกันแล้ว ตักยาก ตักยากไหมครับ
ฮะ
ตักยากไหมครับ
มันจับไม่ยากหรอก
หรอ เราใช้แมคโครไม่ได้เพราะว่าแมคโครมัน มันอาจจะพังแล้วมันฝืดๆนิดนึงใช่ไหมครับน้องก้าว
ใช่ ก็ไปเทกัน
เดี๋ยวเราก็เอาไปเทกันใส่
เทไหน
ใส่ต้นไม้ เอาดินไปใส่ต้นไม้
โอเคเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เวลาน้องก้าวไปน้องก้าวจะยกขึ้นแบบนี้ไหม มันยกได้ไหม ถ้ายกขึ้นแบบนี้มันก็ต้องหลุดสิครับ
กินแล้ว
เราจะต้อง ฮะ
กินแล้ว
เต็มแล้ว เดี๋ยวเราลองเอาไปดีกว่า นี่เราถอดตรงนี้ดีไหม
ตรงนี้ไม่ดีหรอก
ถ้าไปมันก็หล่นกลางทางสิ อ่ะลองดู ค่อยๆไป ค่อยๆไป นู่นไปเทตรงต้นไม้หนูนะ อ่ะเดินไป แต่ขี่ไปขับไป
ถึงน้ำแล้ว
อ่ะข้ามน้ำไปด้วย อย่าให้โดนน้ำนะมือแมคโครอ่ะ อ่ะไป ไปเทตรงสนามหญ้า เอาดินไปใส่สนามหญ้า ไปใส่ต้นหญ้าครับ อ่า เทเลย ยกดำเทเลย ยกได้ไหม ว้าว สุดยอดเลยครับเพื่อนๆ อ่ะ ไปอีกรอบ กลับไปเอาดินมาอีกรอบนะครับ
รถแมคโครแจ๋วมาก
ฮะ
เฮ้ยรถแมคโครแจ๋ว
สุดยอดเลย อ่ะ มาตามมา เดี๋ยวเราจะไปเอาดินมาอีกนะคะเพื่อนๆ ถึงแล้ว ว้าว อ่ะ ตักใส่อีกครับ
เป็นมันเป็นมันเป็นก้อนหินน่ะ
ฮะ
ก้อนหิน
อ่ะ ก้อนหินก็ใส่ เอาใส่มือแมคโครเลย
โยนเฮ้ย
อุ้ยไปโยนทิ้งทำไม นี่ มาตักใหม่ มาแม่ตักให้ก็ได้ น้องก้าวนั่งรอบนรถไหม
นั่งรอบนรถ
หรือว่าน้องก้าวจะมาตักเอง
นั่ง บนรถ
อ่าตอนนี้น้องเก้าก็นั่งรอบนรถแล้ว ว้าวเอ้ามีเสียงด้วย ทำไมแมคโครมีเสียงด้วยอ่าตอนนี้
ก็กดตรงนี้
อุ้ยดิน ดินแข็งมากเลยเพื่อนๆน้องเก้ามีรถไถหรือเปล่า
ฮะ
น้องเก้ามีรถไถไหม
ไม่มี
อ้าว ดูสิอุ้ยไถออกแบบง่ายดายเลยเพื่อนๆดินเยอะแยะมากเลย
ไม่มีรถไถเดี๋ยวเขาไปซื้อรถไถมา
เราต้องขนให้ได้ วิน้องเก้าไปเอาแมคโครเล็กมาขนสิลูกแมคโครเล็กอยู่ไหนอ่าตอนนี้ก็ได้แมคโครเล็กมาแล้วเดี๋ยวน้องเก้าจะขนดินจากแมคโครเล็กใส่รถนะครับเดี๋ยวเราเอารถมาจอดใกล้ๆน้องเก้าจะได้ขนง่ายๆอ่ะ
คนได้
ตักใส่เลยไหนตักได้ไหม
ได้
ไหนดูสิ ไหนดูดินอยู่ตรงไหนอ่ะ
มัน มันอยู่ตรงนี้
อุ้ยตักได้จริงด้วยอ่ะ ค่อยๆตักใส่ว้าว เดี๋ยวแม่ตักช่วยแม่เอาช้อนตัก ว้าว
เอาขุดดินขุดดิน
อ่าตอนนี้น้องเก้าก็ขนดินจากรถแมคโครเล็กใส่ มือแมคโครใหญ่แล้วโดยมีแม่ขนช่วยนะครับเดี๋ยวแม่ใช้ช้อนตักได้เยอะกว่าน้องเก้าอีก ได้ยัง แมคโครเล็กเอาตักไปใส่มือแมคโครสิครับ
ใช่
ตักไปใส่มือแมคโครใหญ่สิครับ
ก็เทใส่นี่
อ้าวมันก็ไม่เสร็จสิครับเพื่อนๆดูน้องก้าทำสิน้องก้าไม่ทำงานเลยน้องก้าเล่นอย่างเดียว
ทำงาน
อ่ะตักไปใส่มือแมคโครใหญ่
เม จะดี
อ่ะตักใส่ช่วยแม่นี่มันจะเต็มแล้วเดี๋ยวจะได้ไปเทแล้ว
หยุด หยุดนานแล้วหยุดนานแล้ว
อ่ะตักเร็ว
คันนี้หยุดเอ้ย คันนี้หยุดนานแล้ว
นี่เต็มแล้วปะ
ไม่คันนี้หยุดนานแล้ว
แล้วเอารถแมคโครใหญ่ไปเทบ้าง แมคโครใหญ่เต็มแล้วครับเพื่อนๆอ่า
ไปดี
ไปค่อยๆไปนะครับห้ามซิ่งนะครับ
แรงมาก
โอ้ยแรงมากเลย
หยุด
โอ้ไหนไหนไหนเทช้าๆเดี๋ยวดินจะหล่นว้าวสุดยอดเลยไป กลับไปเอาดินอีกเดี๋ยวกลับไปขนเอาดินอีกนะคะเพื่อนๆนี่คือรอบที่สองแล้วนะ
นี่
ดูซิมีหมามาให้กำลังใจเยอะเลย นี่แมคโครเล็กก็รอทำงานอยู่
แล้วมาโคเล็ก
ไหนรู้แม่ลองเอาแมคโครเล็กตักดูซิมันจะได้ไหม เอามือแมคโครมาไว้ตรงนี้ นี่เดี๋ยวแม่ลองเอานี้ตัก
ลูกของก็เต็ม
เออน้องเก้าตักใส่เลยดูดูมือแมคโครมันจะตักได้ไหมเพื่อนๆชึบ นี่ตักได้เลยเพื่อนๆว้าว ตักอีกว้าวสุดยอดเลย
ต้องเทสิครับ
หืม
ต้องเทต้องยกมือ
ไหนตักอีกว้าว ช้าจริงสู้น้องเก้าไม่ได้ อ่าแมคโครรออยู่ตรงนี้แล้วกัน แมคโครเฝ้าอยู่ตรงนี้แล้วกันทำงานช้ามาก
นี่เต็มได้
อ่าเดี๋ยวอีกนิดนึงครับ
แล้วก็จะก็จะทำงานแบ็คโคแบ็คโคต้องตักไปทางนู้น
อ่า
ต้องตักก้อนหิน
ไหนตักได้ไหม
ต้องตัก ตักก้อนหิน แน่แต่แน่ แน่ แน่
นี่ได้ไหม
ได้ ก้อนหิน
<laughs> เฮ้ยดูน้องก้าวโดนยุงกัดครับเพื่อนๆหัวแดงเลย อ่ะไหนตักใส่อีกใกล้จะเต็มแล้วเดี๋ยวเราจะไปเท เดี๋ยวเราจะขนให้หมดนะคะเพื่อนๆอาจจะถ่ายไม่เสร็จ อ่าเดี๋ยวน้องก้าวจะเอาไปเทให้เพื่อนๆดูรอบสุดท้ายแล้วแมคโครเล็กทำงานไม่ได้เลยมันขนช้า อ่า เดี๋ยวเราจะทำให้มันเสร็จนะครับอ่าแมคโครเล็กบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อย
บ๊ายบา
อ่า
ยบ๊ายบาย
ไอ้หักเลย
หากก็ยายเฉยๆหากก็ยายเฉยๆ
ฮะ อ่าเดี๋ยวน้องก้าวบ๊ายบายเพื่อนๆสวัสดีครับด้วยเร็ว
สวัสดีครับบ๊ายบา
อ่าอย่าลืมกดติดตามและเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้น้องก้าวด้วยนะครับ
ย เอ้า
เจอกันคลิปหน้านะครับอ่ะ
นี่
ไหนตักดูสิ ตักไปใส่แมคโครอ่ะเราเอามือแมคโครไปเทรอบสุดท้ายป่ะ มาไปตักเต็มแล้วแม่ตักให้เต็มแล้วนี่ เราตักดินเต็มแล้วนะคะเพื่อนๆ
ตัดก้อนหินด้วย อันนั้นจะไม่มีก้อนหิน
ไปได้เต็มแล้วครับป่ะ
ก้อนหิน
อ่าแมคโครเล็กวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวค่อยกลับมานะคะป่ะ รอน้องนี้น้องก้าวก็จะไปเทอุ้ยดินมันหล่นหมดแล้วค่อยๆครับ อุ้ยแรงมากเลยรถแมคโครน้องก้าวอ่ะ อ่าไหนเทดูสิครับ ว้าวสุดยอดเลยครับเพื่อนๆ